สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาทำเมนูของผัดไทยวุ้นเส้นนะคะ เมนูที่ดัดแปลงมาจากผัดไทยนั่นเองนะคะ เหมือนเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราไปเตรียมส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ สำหรับส่วนผสมในเมนูนี้นะคะ วันนี้เราใช้กุ้งแม่น้ำตัวโตๆแบบนี้เลยค่ะ มีผักแกล้มนะคะ ได้แก่หัวปี ใบกุยช่าย มะนาวหั่นซีกนะคะ พริกป่นค่ะ ถั่วลิสงคั่วป่นหยาบนะคะ ไข่ไก่หนึ่งฟอง ใบกุยช่าย เต้าหู้เหลืองชนิดแข็ง วุ้นเส้นแช่น้ำนะคะ เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็จะต้องตัดออกเป็นครึ่งหนึ่งด้วยนะคะ เส้นจะได้ไม่ยาวเกินไป ตามด้วยถั่วงอกค่ะ น้ำมันพืช ไชโป๊ว กุ้งแห้ง และน้ำปรุงผัดไทยค่ะ สำหรับน้ำปรุงผัดไทยนะคะ คุณผู้ชมไปดูสูตรได้ที่เมนูของการทำผัดไทยกุ้งแม่น้ำค่ะ ขั้นตอนในการทำนะคะ เราจะเริ่มจากการเตรียมผักนั่นเองนะคะ เราก็จะหั่นใบกุยช่ายนะคะ หั่นท่อนนะคะ ขนาดที่ใช้กำลังดีก็คือขนาดสองนิ้วนั่นเองนะคะ ส่วนก้านแบบนี้นะคะ ไม่ใช้นะคะ เพราะว่าแข็งรับประทานไม่ได้นะคะ นี่ก็พักไว้ก่อนนะคะ หั่นเต้าหู้เหลืองนะคะ ความหนาที่เราใช้คือหนึ่งเซนนะคะ เสร็จแล้วก็หั่นครึ่งอีกครั้งค่ะ และ หั่นครึ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ ทีนี้ก็มาเตรียมในส่วนของกุ้งแม่น้ำนะคะ เราก็จะต้องตัดก้ามนะคะเขาออกก่อน หั่นหนวดกุ้งออกแล้วนะคะ ทีนี้ก็ใช้มีดนะคะ กรีดหลังกุ้ง อ่า กรีดหลังกุ้งนะคะ กรีดให้จนสุดหางนะคะ เราก็จะได้เนื้อกุ้งนะคะ ที่ผ่าหลังออกมาสวยงามแบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองตัวเลยค่ะ เสร็จจากนี้นะคะ ไปเริ่มในส่วนของการผัดวุ้นเส้นกันเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ เทน้ำมันพืชลงไป ตามด้วยกุ้งนะคะ รอให้กุ้งด้านล่างนะคะ สุกดีซะก่อนถึงจะกลับอีกด้านนึงค่ะ พอกุ้งเริ่มสุกแล้วนะคะ ก็พักกุ้งไว้ข้างกระทะนะคะ เติมวุ้นเส้นลงไปค่ะ ผัดให้วุ้นเส้นนะคะ เริ่มนิ่ม ตามด้วยไชโป๊ค่ะ น้ำปรุงผัดไทยนะคะ ตามด้วยผักทั้งหมดนะคะ ได้แก่ถั่วงอกใบกุยช่ายนะคะ แล้วก็เต้าหู้เหลืองด้วยค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยกุ้งแห้ง ถั่วลิสงป่นค่ะ พริกป่นนะคะ พักไว้ข้างกระทะแบบนี้นะคะ เราก็จะเติมไข่ไก่ลงไปค่ะ ใช้ตะหลิวนะคะ ยีไข่ให้แตก แล้วก็นำเส้นและเครื่องทั้งหมดนะคะ วางทับบนไข่ไก่อีกทีค่ะ ผัดให้เข้ากันอีกสักเล็กน้อยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับผัดไทยวุ้นเส้นพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ จัดเสิร์ฟใส่จานได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยดีแล้ว เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายนะคะ ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยกำลังลดน้ำหนักอยู่นะคะ ก็แนะนำเมนูนี้เลยนะคะ เพราะว่าจะไม่อ้วนนะคะ เพราะว่าเราใช้เป็นของวุ้นเส้นนะคะ ไม่ได้ใส่เป็นตัวของเส้นจันทร์ นี่ก็ ตักเครื่องโรยหน้าด้วยนะคะ ผักแกล้มในวันนี้นะคะ จะมีหัวปีนะคะ ที่รับประทานคู่กัน แล้วก็ตามด้วยใบกุยช่ายและมะนาวค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูง่ายๆกับผัดไทยวุ้นเส้นนะคะ และอย่าลืมนะคะ อัตราส่วนไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเราเท่านั้นนะคะ มีอัตราส่วนในทุกๆเมนูเลยค่ะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ กับคนตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ ฟู้ดทราเวล ดอท ที วี สวัสดีค่ะ